คุณรู้ไหมว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงแรมในอาเซียนยังใช้ระบบจัดการที่แยกส่วน ล้าหลัง และไม่เชื่อมโยงกัน โรงแรมขนาดเล็กถึงขนาดกลางจำนวนมากยังขาดเครื่องมือที่ช่วยบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ และตอบโจทย์บริบทในแต่ละประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาเซียนที่มีภาษาและกฎหมายแตกต่างกัน SORASO คือแพลตฟอร์มบริหารโรงแรมครบวงจรแบบ Cloud-Based ที่เชื่อมต่อการจองห้องพัก การขาย Point of Sale และบัญชีเข้าด้วยกัน พร้อมรองรับหลายภาษาและกฎหมายท้องถิ่น ระบบถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย พร้อมฟีเจอร์เด่น เช่น ระบบรับจองออนไลน์ Front Office ระบบบัญชี เชื่อมต่อ Channel Manager ชั้นนำ เช่น SiteMinder Star และระบบ Point of Sale ที่ปรับได้ตามประเภทของโรงแรม ตลาดโรงแรมในอาเซียนกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว หลังโควิด สิบเก้า เรามองเห็นโอกาสขยายระบบนี้ไปยังเวียดนาม ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย ที่ยังขาดระบบแบบ All in One อย่างแท้จริง วันนี้ SORASO มีลูกค้ามากกว่า หนึ่งร้อย แห่งในประเทศไทย และเริ่มต้นขยายสู่เวียดนามแล้ว เรามีทีมพัฒนาในไทย และเครือข่ายที่พร้อมใน Southeast Asia ทีมของเราเชี่ยวชาญระบบโรงแรมมากกว่า ยี่สิบ ปี ทั้งด้านเทคโนโลยี การตลาด และการปฏิบัติการ พร้อมผลักดันโซลูชันบริหารจัดการโรงแรมแบบครบวงจรของคนไทยสู่สากล ทุนจากทาง Tech Fund จะถูกใช้ในการพัฒนาโมดูล เอ ไอ แปลภาษาอัตโนมัติ การเจาะตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะแถบอาเซียน เราจะเจาะไปยังเวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และการสร้างเครือข่ายพันธมิตรในภูมิภาค ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการขยายเทคโนโลยีไทยสู่โรงแรมทั่วอาเซียน ด้วยแพลตฟอร์มที่ยืดหยุ่นและเติบโตได้จริง SORASO Smart Seamless and Scalable.